ได้เลยนี่คือบทพูดที่แปลงเป็นภาษาไทยสำหรับช่อง MKR Auto เกี่ยวกับ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราตื่นเต้นที่จะนำเสนอ Toyota Corolla Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ผสานดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีทันสมัยและความใช้งานได้จริงอย่างลงตัว Toyota ได้นำชื่อ Corolla ที่ไว้ใจได้มาพัฒนาเป็น crossover ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือออกทริปสุดสัปดาห์ Corolla Cross จะมอบความสะดวกสบายประหยัดน้ำมันและบุคลิกที่โดดเด่นบนถนน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและสปอร์ต ด้านหน้ามีกริลขนาดใหญ่ดีไซน์ดุดัน พร้อมไฟหน้าเลดที่คมชัดสร้างความมั่นใจทุกการขับขี่เส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวให้ลุคสปอร์ตและหรูหรา สีแดงที่โดดเด่นยิ่งเพิ่มความสดใสและดึงดูดทุกสายตา ด้านท้ายตกแต่งด้วยไฟเลดดีไซน์ทันสมัยทำให้รถดูมีเอกลักษณ์จากทุกมุมมอง เมื่อก้าวเข้าไปภายในจะพบกับห้องโดยสารที่กว้างขวางและออกแบบอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่มนวลพร้อมเบาะหนังพรีเมียมตัดเย็บด้วยด้ายสีตัดกันเพิ่มความหรูหรา ภายในเน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลางด้วยหน้าปัดดิจิทัลและจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay Android Auto และการเชื่อมต่อไร้สายระบบไฟส่องสว่างบรรยากาศช่วยเพิ่มความผ่อนคลายทุกการเดินทางสำหรับทั้งคนขับและผู้โดยสาร ในเรื่องสมรรถนะ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์หลากหลายรุ่นที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ เครื่องยนต์พื้นฐานให้พละกำลังที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและเดินทางประจำวัน สำหรับคนที่ต้องการสมรรถนะมากขึ้นมีรุ่นไฮบริดที่ผสานการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซิน ช่วยประหยัดพลังงานและเร่งความเร็วได้อย่างตอบสนอง ระบบช่วงล่างถูกปรับแต่งให้บาลานซ์ระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุมการขับขี่ ทำให้มั่นใจได้ในทุกสภาพถนน ความปลอดภัยคือหัวใจหลักของ Toyota Corolla Cross ติดตั้งเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เตือนออกนอกเลน เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและตรวจจับจุดอับสายตาระบบเหล่านี้ทำงานประสานกันเพื่อเพิ่มความมั่นใจและปลอดภัยตลอดทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยครบครันและโครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแกร่ง ทำให้รถมีคะแนนความปลอดภัยสูง ด้านเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย Corolla Cross มาพร้อมระบบ Infotainment ที่ใช้งานง่าย กราฟิกคมชัดพร้อมพอร์ต ยู เอส บี หอลายจุดและระบบชาร์จไร้สายให้คุณไม่พลาดการเชื่อมต่อ Smart Keyless Entry ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์และประตูหลังเปิดปิดอัตโนมัติแบบไร้สัมผัสเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น สำหรับผู้ที่ชอบความทันสมัยยังมีจอแสดงข้อมูลแบบ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญไว้บนกระจกหน้า ช่วยให้คุณไม่ต้องละสายตาจากถนน ความอเนกประสงค์คือจุดแข็งอีกอย่างของ Corolla Cross พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางจุของได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง อุปกรณ์กีฬาหรือของช้อปปิ้งเบาะหลังพับได้แบบเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บของตามความต้องการ ไม่ว่าจะเดินทางกับครอบครัวหรือออกทริปสั้นๆ SUV คันนี้ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์คุณ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ SUV ขนาดกระทัดรัดทั่วไปแต่คือเพื่อนร่วมทางที่ออกแบบมาเพื่อเติมเต็มชีวิตประจำวัน พร้อมเสริมสร้างความมั่นใจและความตื่นเต้นด้วยการผสมผสานดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีชั้นนำสมรรถนะประหยัดและความปลอดภัยครบครันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าที่จะส่งมอบรถยนต์ที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ยุคใหม่ทั่วโลก ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่เชื่อถือได้มีสไตล์และเต็มไปด้วยฟีเจอร์อัจฉริยะที่ขับได้ทั้งในเมืองและออกทริป Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก คือทางเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม รอติดตามรีวิวเจาะลึกการทดสอบขับและเปรียบเทียบรุ่นอื่นๆได้ที่ช่องของเรา ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆจากเรา ถ้าต้องการปรับแก้เพิ่มหรือทำเวอร์ชั่นอื่นๆแจ้งได้เลยครับ